สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการเกษตรศาสตร์นำไทยกันอีกครั้งแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะปัญหาเพลี้ยแป้งในแปลงมันสำปะหลัง เราก็ได้ยินกันอยู่เนืองๆถึงวิธีการกำจัดเพลี้ยแป้งมาแล้วไม่มากก็น้อย ซึ่งในวันนี้ค่ะ หญิงมีวิธีการกำจัดเพลี้ยแป้งในแปลงมันสำปะหลัง โดยใช้ใบมันสำปะหลังมาฝากค่ะ ซึ่งประสิทธิภาพจะเป็นอย่างไร แล้วจะทำได้จริงหรือไม่ เราไปหาคำตอบกันค่ะ จากปัญหาการระบาดของแมลงศัตรูพืช ที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงสภาพภูมิอากาศที่ร้อนและชื้น อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นาน ของการแพร่ระบาดเพลี้ยแป้ง ที่สร้างความเสียหายอย่างรุนแรง ต่อการผลิตมันสำปะหลังของประเทศ อย่างที่ไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อน ภาควิชาพฤกษศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จึงได้หาแนวทางที่จะใช้สารสกัดจากพืชสมุนไพร ที่มีความปลอดภัย เพื่อป้องกันและกำจัดเพลี้ยแป้ง โดยการใช้สารสกัดอินทรีย์แทนนิน จากใบมันสำปะหลัง เพื่อลดการเข้าทำลายของแมลง ทั้งปากกัดและปากดูด โดยท่านรองศาสตราจารย์ ดร.วัลลภ อารีรบ ได้กล่าวถึงที่มาของสารแทนนิน สารสกัดจากใบมันสำปะหลังป้องกันแมลง
ก็สืบเนื่องจากว่าในส่วนของการเรียนการสอนนะครับในส่วนของรายวิชา Plant Metabolism นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีสารทุติยภูมิของแทนนินตรงนี้อยู่พอดีในช่วงนั้นเนี่ยมันมีการระบาดของเพลี้ยแป้งเนี่ยอยู่แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเราทำเฉพาะแค่ว่าเอาใบมันสำปะหลังเนี่ยมาสกัด สารแทนนินออกมาทีนี้ทำไมถึงใช้ใบมันสำปะหลังก็เนื่องจากว่ามันสำปะหลังเนี่ยรัฐบาลให้การสนับสนุนวัตถุดิบของใบมันสำปะหลังเนี่ยจะมีอยู่มากทีนี้สารตรงนี้เนี่ยจะทำให้การย่อยในสัตว์ ที่บริโภคหรือว่าที่กินพวกใบไม้เนี่ยนะฮะมันย่อยได้ยากเพราะฉะนั้นแมลงหรือว่าสัตว์ที่บริโภคสารแทนนินลงไปมาก จนเกินพอเนี่ยมันก็จะทำให้ท้องมันอืด เราก็ไม่อยากที่จะบริโภคต่อการใช้ประโยชน์ของสารแทนนินตรงนี้เนี่ยก็ขอเชิญดร.กฤษวันอินนะครับเป็นผู้ให้รายละเอียดนะครับ
จากงานวิจัยที่ได้พัฒนาจากห้องแลบสู่ภาคพื้นเกษตรกร เราได้เริ่มนะครับเราได้เริ่มทำการทดลองที่แปลงผักที่อำเภอเหล่าขวัญจังหวัดกาญจนบุรี ก็ผลตอบรับมาค่อนข้างดี ซึ่งปัจจุบันเราพร้อมที่จะขยายงานทดลองนะครับและวิจัยให้เพิ่มขึ้นไปสู่ภาคอุตสาหกรรม นะครับซึ่งผลที่ได้ จะทำให้ 1 เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้น 2. ผักกินใบนะครับ หรือ ตัวของต้นมันสำปะหลังเองก็ดีเมื่อใช้สารแทนนินแล้ว เรารับประกันว่าท่านจะปลอดภัยจากสารพิษ เพราะเนื่องจากสารแทนนินเป็นสารอินทรีย์ ซึ่งจะไปสอดคล้องกับการลดการใช้สารเคมีที่เป็นพิษ รวมถึง ถ้าในแง่ของผักกินใบนะครับ ก็จะเข้าสู่สากลก็คือการเป็นครัวไทยสู่ตลาดโลก
ครับสำหรับขั้นตอนในเรื่องของการสกัดสารแทนนินจากใบมันสำปะหลังที่เรามีอยู่ในโรงงานตรงนี้นะครับ เราได้รับทุนสนับสนุนเนี่ยจากสวก.แล้วเรามั่นใจว่าสารแทนนินตรงนี้ของเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะขยายกำลังผลิตแล้วก็เป็นอยู่ในเชิงพาณิชย์ได้ครับวันนี้ก็จะได้นำเสนอในเรื่องของขั้นตอนการสกัดนะครับตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าเราจะมีทั้งหมดอยู่4ถังก็คือ4ขั้นตอนง่ายๆนะครับหลังจากที่เราได้ใบมันสำปะหลังที่บดมาเรียบร้อยนะครับเราก็จะใส่ถุงแล้วก็ใส่ลงไปในถังใบนี้นะครับจากนั้นถังวันนี้เราเรียกว่าถังสกัด มาอยู่ภายใต้ความดันอยู่ประมาณ 1.5 ถึง 1.8 บาร์นะครับที่อุณหภูมิประมาณ 120 องศานะครับเราก็จะถ่ายสารตรงนี้ออกมาใส่ถังที่2นะครับซึ่งถังตรงนี้จะเป็นถังที่ใช้ทำการสำหรับที่ว่าจะสกัดน้ำตาลออกตรงนี้ก็จะตกตะกอนน้ำตาลนะฮะเราก็จะถ่ายมาถังที่3ซึ่งถังที่3ตรงนี้จะตั้งเอาไว้ให้ตะกอนเนี่ยมันนอนก้นกดเอาไว้นะครับประมาณ2วันเราก็จะถ่ายต่อไปถังที่4ซึ่งถังที่4ตรงนั้นเนี่ยนะฮะ เราจะไว้สำหรับทำเคี่ยวนะฮะเพื่อที่จะให้ได้สารแทนนินที่ความเข้มข้นที่ประมาณ 1,500 ppm ครับคือมิลลิกรัมต่อลิตรเราก็จะนำสู่เกษตรกรได้เลยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะใช้อยู่ที่ 20 มิลลิลิตร ผสมกับน้ำ 20 ลิตรนะครับในการสเปรย์และในการพ่นไปที่ใบเพื่อป้องกันแล้วก็กำจัดการเติบโตของเพลี้ยแป้งได้นอกจากว่ามันจะใช้กับเพลี้ยแป้งได้แล้วนะครับสำหรับในเรื่องพวกหนอนกินใบนะฮะตรงนี้ก็สามารถที่จะจำกัดการเติบโตหรือว่าการกินของมันได้ทำให้แปลงตรงนี้สะอาดเพิ่มขึ้นนะฮะผลผลิตก็จะดีขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยอยากจะแนะนำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ทั้งนี้เนี่ยเป็นเพื่อสุขภาพของเกษตรกรเอง
คุณผู้ชมคะ สารแทนนินที่สกัดจากใบมันสำปะหลัง จะออกฤทธิ์กับแมลง ทั้งปากกัดและปากดูด สารแทนนินจะมีรสฝาดสำหรับแมลง เมื่อแมลงดูดกินหรือกัดกินใบ จะทำให้แมลงเบื่ออาหาร ย่อยยาก แล้วค่อยๆหยุดกินใบพืช สารแทนนินเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งยังช่วยลดการพึ่งพาสารเคมีปราบศัตรูพืชจากต่างประเทศ